สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Update กับจรวดและพี่ชอบ ในวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกโมงครึ่ง เช่นเคยนะครับ หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เราก็มาพบกับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ แล้วก็น้องจรวดนะคะ สำหรับวันนี้มีสถานการณ์ต่างประเทศที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะคะ ในต้นสัปดาห์ของ อ่าสัปดาห์นี้ วันนี้เราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันคะน้องจรวด
วันนี้ประเด็นที่เราสองคนอยากยกมา เล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ วันชาติของสองเกาหลีกับความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีเนี่ยถือเป็นวันสำคัญของชาวเกาหลีนะครับ เพราะเป็นวัน Liberal Day หรือวันชาติเกาหลี ที่เป็นวันฉลองอิสรภาพที่เกาหลีพ้นจากการเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น ปีนี้ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญซึ่งมีการฉลองกันแล้วก็เป็นวันหยุดของทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับ และที่น่าสนใจอีกประการวันนี้ก็คือ โอ้ย วันนี้สื่อของทั้งสองประเทศเนี่ยเขาให้ความสนใจรายงานเกี่ยวกับความสำคัญของวันนี้ ขณะที่สื่อต่างประเทศเขาก็ให้ความสนใจทั้งในมิติการเมืองภายในประเทศและการเมืองระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยกล่าวได้ว่าเป็นประเทศที่ มีความสำคัญต่อภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ โดยเกาหลีใต้ก็แน่นอนว่าเป็นมหาอำนาจขนาดกลางในภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญบทบาทด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและการพัฒนา ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคนะครับ ที่ทุกความเคลื่อนไหวจะได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศและมหาอำนาจโดยตลอดครับ สำหรับที่มาที่ไปของวันชาติเกาหลีนะครับวันที่ สิบห้า เดือนแปด หรือเดือนสิงหาคมของทุกปีที่เกาหลีนะครับ ถือเป็นวันสำคัญเกาหลีวันหนึ่งเป็นวันประกาศอิสรภาพหรือเรียกอีกชื่อว่าวันชาติเกาหลีภาษาอังกฤษก็คือ National Liberation Day นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต วันที่คาบสมุทรเกาหลีเป็นอิสรภาพจากการถูกยึดครองของญี่ปุ่นนะครับในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งก็ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ หลังจากที่ญี่ปุ่นยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นวันที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นครั้งแรกในวันเดียวกันก็คือ วันที่ สิบห้า สิงหาคมปีคศหนึ่งเก้าสี่แปด หรือปีสอง ปีพุทธศักราช สองสี่เก้าหนึ่ง นะครับ ในวันนี้เนี่ยชาวเกาหลีเขาก็จะประดับธงชาติ มีการจัดแสดงขบวนพาเหรด และมีการกล่าวปา กล่าวปาฐกถาแสดงความยินดีจากประธานาธิบดีในวันนี้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้มีความสำคัญต่อชาวเกาหลีอย่างมากนะครับ และนอกจากจะเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสให้รัฐบาลของทั้งสองเกาหลีเนี่ย แสดงท่าทีที่มีในทางการเมืองทั้งการเมืองภายในและนโยบายต่างประเทศครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญทั้งในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นชาติของทั้งสองประเทศ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นตัวประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ หรือว่าผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออย่างนายคิมจองอึนนะคะก็ออกมาแสดงท่าทีแล้วก็มีปาฐกถารวมไปถึงการรายงานข่าวที่น่าจะเป็นผลดีต่อความเป็นชาติแล้วก็ความสามัคคีของคนในชาติในช่วงนี้ที่จริงๆแล้วในคาบสมุทรเกาหลีเองก็ยังมีอีก ประเด็นทางการเมืองหลายๆเรื่องรวมถึงนโยบายต่างประเทศที่มีความแตกต่างกันหรือว่ามีประเทศมหาอำนาจเข้าไปเป็นผู้เล่นสำคัญจนทำให้สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีบางทีมัน ไม่ปลอดภัยค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ทั้งสองเกาหลีเขาจะมีการเฉลิมฉลองก็ฉลองวันเดียวกันแหละแต่แยกกันฉลองแล้วก็แต่ก็ยังถือว่าเป็นความเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประชาชนชาวเกาหลีไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีเหนือหรือว่าชาวเกาหลีใต้ค่ะ ทีนี้มาดูข่าวสารที่น่าสนใจของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวันชาติเกาหลีในปีนี้นะคะสำหรับสำนักข่าวรอยเตอร์สก็รายงานในวันนี้ว่าประธานาธิบดียูซอกยอนของเกาหลีใต้ได้นำคณะรัฐมนตรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงไปร่วมกันแสดงความเคารพธงชาติเกาหลีที่ย่านทำเนียบประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ในกรุงโซลค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ใช้โอกาสนี้ ที่เป็นวันครบรอบที่เกาหลีเป็นอิสระจากญี่ปุ่นประกาศว่าเกาหลีใต้ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นให้ดีเพิ่มมากขึ้น โดยทั้งสองฝ่ายจะอยู่บนข้อตกลงคิมแดจุงโอบูชิ Declaration เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายจะปรับความสัมพันธ์ให้มีความใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการ เคารพซึ่งกันและกันค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองเนื่องในวันชาติเกาหลีเนี่ยก็มีชาวเกาหลีใต้ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมหรือว่าชาตินิยมนะคะรวมตัวกันเพื่อที่จะเดินขบวนแล้วก็จัดงานพาเหรดเพื่อที่จะฉลองวันชาติในวันนี้ด้วยซึ่งในปัจจุบันทุกอย่างที่เป็นการเมืองภายในประเทศหรือว่าสถานการณ์ภายในประเทศของเกาหลีใต้จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าสงบเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็สามารถเฉลิมฉลองกันได้อย่างราบรื่นนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะก็มีรายงานจากสื่อต่างประเทศรายงานว่านายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นเนี่ยได้ส่งเครื่องเซ่นไหว้ไปสักการะศาลเจ้ายาสึคุนิที่เป็นศาลเจ้าที่ทางเกาหลีใต้รวมไปถึงจีนเนี่ยเขามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารนิยมของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกค่ะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็ทำให้ทางเกาหลีใต้ไม่พอใจอย่างมากและท้ายที่สุดก็มีถ้อยแถลงที่ประท้วงท่าทีดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีคิชิดะนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวพี่ก็มองว่า เหมือนกับว่าเป็นการสะท้อนว่าไม่ว่าทางเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นจะพยายามพัฒนาความร่วมมือหรือความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าความมั่นคงระหว่างประเทศร่วมกันเนี่ยแล้วก็ทั้งสองฝ่ายต่างก็ถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันหลายอย่าง รวมทั้งเหมือนว่าจะมีคู่ขัดแย้งหรือว่าความท้าทายด้านความมั่นคงร่วมกันด้วยอย่างเช่นเกาหลีเหนือหรือว่าจีนในภูมิภาคนะคะ แต่ดูเหมือนว่าประเด็นประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามเนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่จะบั่นทอนความเชื่อใจแล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศได้ทุกเมื่อค่ะ ก็ถือว่าประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มองข้ามไม่ได้ในคู่ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะคะ โดยสรุปก็คือแม้ว่าทางประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เขาจะออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าเขาอยากจะปรับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นให้มันใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นในฐานะพันธมิตรที่มีผลประโยชน์ด้านความมั่นคงสอดคล้องกันแต่ว่าประเด็นศาลเจ้ายาสึคุนิแล้วก็ประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามก็ดูเหมือนว่าจะยังเป็นอุปสรรคในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีอีกคู่ความสัมพันธ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือค่ะโดยในปาฐกถาหรือว่าถ้อยแถลงของประธานาธิบดียูซอกยอนในครั้งนี้ก็ได้ส่งสัญญาณให้เกาหลีเหนือปลดอาวุธนิวเคลียร์ด้วย โดยตัวผู้นำรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้มีถ้อยแถลงว่าทางเกาหลีใต้ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นในเป็นไปในทิศทางที่เป็นเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นและเกาหลีใต้ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีร่วมกับเกาหลีเหนือค่ะโดยมองว่าการปรับความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จะเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างเสถียรภาพ และก็ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับสิ่งที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เสนอให้กับเกาหลีเหนือในครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องการให้เกาหลีเหนือมีการปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นรูปธรรมค่ะ เพื่อที่จะแลกกับความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านมนุษยธรรมที่เกาหลีใต้พร้อมจะมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือด้านการเกษตร ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขและการแพทย์ รวมถึงการสนับสนุนด้านการเงินแล้วก็การลงทุนในต่างประเทศค่ะ โดยยังคงเงื่อนไขว่าเกาหลีเหนือจะต้องยอมปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจังค่ะ
ในมุมของเกาหลีใต้เนี่ย อาวุธนิวเคลียร์ยังเป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับที่ทำให้ เป็น เป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือนะครับ ส่วนในอีกด้านหนึ่งนะครับเกาหลีเหนือนะฮะสำหรับการฉลอง Liberal Day ในปีนี้ก็ถือว่ามีขึ้นหลังจากผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึนเนี่ย เพิ่งประกาศชัยชนะเหนือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสให้สื่อเกาหลีเหนือรายงานเน้นย้ำให้ชาวเกาหลีเหนือภูมิใจในชาติและรัฐบาลนะฮะ โดยสำนักข่าวของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็รายงานว่า ประชาชนและทหารเกาหลีเหนือควรเป็นผู้สนับสนุนนโยบายและความเป็นผู้นำของนายคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน รวมทั้งควรจงรักภักดีต่อนายคิมจองอึนด้วย เพราะครอบครัวตระกูลคิมถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อเอกราชและอิสรภาพของเกาหลีเหนือจากญี่ปุ่น เฉพาะอย่างยิ่งก็คือ นายคิมอิลซุงผู้เป็นปู่ของผู้นำคนปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือก็รายงานในวันเดียวกันนะครับแต่เป็นรายงานข่าวสารเชิงลบต่อญี่ปุ่นนะฮะประณามนโยบายของญี่ปุ่นที่ยังคงเป็น นโยบายเชิงลบต่อเกาหลีเหนือ โดยที่ไม่เคยกล่าวขอโทษชาวเกาหลีเหนือจากสิ่งที่ญี่ปุ่นทำในช่วงสงครามเลยนะครับ ถือว่าสะท้อนมุมมองของเกาหลีเหนือที่มองญี่ปุ่นเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่เป็นมิตรและยังมีปัญหาเรื่อง ศาลเจ้ายาสุกุนิเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าประเด็นที่ทางผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยส่งเครื่องเซ่นไหว้ไปยังศาลเจ้ายาสึคุนิ รวมไปถึงการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลญี่ปุ่นบางส่วนเนี่ยไปสักการะศาลเจ้าดังกล่าวด้วยตนเองในวันนี้นะคะ ก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งเกาหลีใต้แล้วก็เกาหลีเหนือออกมาแสดงความไม่พอใจ แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งแล้วก็บั่นทอนความร่วมมือรวมไปถึงบรรยากาศด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ทีนี้น้องจรวดได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมภายในเกาหลีเหนือแล้วในวันนี้ ซึ่งก็มีการเฉลิมฉลองเรื่องในวันชาติเช่นกัน รวมทั้งมีการกระตุ้นให้ประชาชนเคารพแล้วก็จงรักภักดีต่อผู้นำสูงสุดนายคิมจองอึนนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่สื่อต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจอย่างมาก แล้วก็รายงานกันอย่างกว้างขวางในวันนี้ ก็คือกรณีที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียค่ะ ส่งจดหมายแสดงความยินดีต่อผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ โดยในจดหมายดังกล่าวเนี่ยมีการย้ำถึงความสัมพันธ์แนบแน่นใกล้ชิดของทั้งสองฝ่าย รวมทั้งระบุว่าต่อไปนี้รัสเซียพร้อมที่จะขยายความร่วมมือทวิภาคีกับเกาหลีเหนืออย่างเต็มที่และครอบคลุมในหลายๆประเด็นด้วย สำหรับประเด็นการแลกเปลี่ยนจดหมายหรือว่าการที่ประธานาธิบดีปูตินส่งจดหมายมาให้นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ที่มีข้อสังเกตว่าสำนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอัลจาซีราหรือว่าสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รวมไปถึงสำนักข่าวของญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆสำนักข่าวเนี่ยมีการรายงานกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ เพราะว่า พี่คิดว่ามันอาจจะหลายหลายฝ่ายอาจจะคาดว่าอาจจะหมายถึงความร่วมมือด้านการทหารและการดำเนินนโยบายของรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่จะมีความสอดคล้องกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็นอกจากที่ประธานาธิบดีปูตินเขาจะส่งจดหมายมาให้ตัวคิมจองอึนแล้ว ตัวนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็ได้ส่งจดหมายกลับไปให้ประธานาธิบดีปูตินด้วย โดยในจดหมายเนี่ยก็ระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่าง รัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยกำลังพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วความร่วมมือทางด้านยุทธศาสตร์รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนความร่วมมือด้านเทคนิคระหว่างกันก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคต เพราะว่าตอนนี้เกาหลีเหนือและรัสเซียกำลังเผชิญความท้าทายร่วมกันค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยแม้ว่าสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือจะไม่ได้ระบุว่าความท้าทายร่วมกันดังกล่าวเนี่ยหมายถึงอะไร แต่ว่าสื่อส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะหมายถึงประเทศอื่นๆ เช่นสหรัฐ เกาหลีใต้ รวมไปถึงญี่ปุ่นที่ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น มีมีการดำเนินนโยบายที่ท้าทายความมั่นคงของเกาหลีเหนือนะคะ
ครับ
การที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจการส่งจดหมายของประธานาธิบดีปูตินมาให้ ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาโดยตลอดนะคะ โดยผู้นำของทั้งสองฝ่ายเองก็เคยพบกันแบบตัวต่อตัวแบบ in person แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีการลงนามในข้อตกลงพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันที่สำคัญสำคัญในการพบหารือครั้งนั้นด้วย นอกจากนี้ที่ผ่านมารัสเซียเองก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับจีนในการคว่ำมติของสหรัฐที่ต้องการใช้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ในการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลจากการที่เกาหลีเหนือยังคงพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง หรือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ แต่พี่คิดว่าการที่สถานการณ์การที่ประธานาธิบดีปูตินส่งจดหมายไปแสดงความยินดีเนื่องในวันชาติให้กับเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นเพราะว่าการส่งจดหมายในครั้งนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะย้ำความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่แน่นแฟ้นขึ้น แล้วก็มันน่าสนใจเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยทางรัสเซียกำลังปฏิบัติการทางการทหารในยูเครน และก่อนหน้านี้ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็เป็นฝ่ายออกมาแสดงออกว่าสนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มที่ด้วยการประกาศว่าจะรับรองสถานะของลูฮันส์และโดเนสในภาคตะวันออกของยูเครน ที่ทางรัสเซียเขาระบุว่า รัสเซียได้ปฏิบัติการทางการทหารแล้วก็ปลดปล่อยออกมาจากยูเครนด้วย ทีนี้การที่ประธานาธิบดีปูตินส่งจดหมายไปแสดงความยินดีแล้วก็บอกว่าจะขยายความร่วมมือกับเกาหลีเหนือในครั้งนี้เนี่ย หลายฝ่ายเขาก็เลยมองค่ะว่าหรือว่าเกาหลีเหนือกำลังอาจจะกลายเป็นแหล่งผลิตอาวุธหรือว่าส่งอาวุธให้กับรัสเซียใช้ในการปฏิบัติการในยูเครนในอนาคต นอกจากนี้เกาหลีเหนืออาจจะส่งทหารไปช่วยรัสเซียด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานค่ะจากทางสื่อรัสเซียเมื่อในช่วงต้นสิงหาคมที่ผ่านมาว่าเกาหลีเหนืออาจจะกำลังเตรียมส่งทหารมากกว่า หนึ่งแสน นายไปร่วมช่วยเหลือรัสเซียในการสู้รบกับยูเครนด้วยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สื่อหลายสำนักเนี่ยรายงานถึงแล้วก็มีการพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะกลายมาเป็นขั้วอำนาจที่ขึ้นมาต่อรองกับประเทศอื่นๆที่มีความสัมพันธ์ ลักษณะว่าเป็นความสัมพันธ์ทวิภาคีที่เอื้อต่อความมั่นคงระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะที่เราจะไม่เล่าก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นท่าทีของทางฝ่ายญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของทางญี่ปุ่นเขาเหมือนกันเพราะว่าเป็นวันที่ญี่ปุ่นประกาศสิ้นสุด สงครามโลกครั้งที่สองนะคะแล้วก็ทางผู้นำญี่ปุ่นเองในวันนี้เนี่ยก็ใช้โอกาสเนื่องในวันนี้ประกาศว่าญี่ปุ่นไม่ต้องการที่จะทำสงครามอีกแล้วก็จะเป็นประเทศที่สนับสนุนสันติภาพระหว่างประเทศ แต่ในขณะเดียวกันทางญี่ปุ่นเองเขาก็ มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปสักการะศาลเจ้ายาสึคุนินะคะซึ่งก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าก็เป็นเหตุที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เกาหลีเหนือหรือว่าทางจีนออกมาประท้วงท่าทีของญี่ปุ่น เพราะว่าศาลเจ้าดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นละเอียดอ่อนแล้วก็เขามองว่าเป็นการย้ำว่าญี่ปุ่นยังคงภูมิใจแล้วก็ ย้ำลัทธิทหารนิยมของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ เขามองว่าทางญี่ปุ่นไม่ควรจะทำแล้วก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังค่ะ นอกจากนี้ก็ ยังมีท่าทีของจีนด้วยนะคะในแต่ว่าเป็นท่าทีของจีนต่อกรณีที่ทางคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเขาไปสักการะศาลเจ้ายาสึคุนิ โดยทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนค่ะในวันนี้ก็ออกมาโจมตีญี่ปุ่นแล้วก็บอกว่าญี่ปุ่นจำเป็นที่จะต้องแก้ไขข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ เคารพกับ ประเทศอื่นประวัติศาสตร์ของประเทศอื่นๆด้วยแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้การไปสักการะที่ศาลเจ้ายาสึคุนิทำให้บรรยากาศความร่วมมือแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากท่าทีของญี่ปุ่นในครั้งนี้ค่ะ ส่วนสถานทูตจีนในกรุงโตเกียวก็มีการออกถ้อยแถลงวิจารณ์การเยือนศาลเจ้ายาสึคุนิในเชิงลบนะคะแล้วก็ เรียกร้องให้ญี่ปุ่น ยุติการแสดงออกที่เป็นการสะท้อนว่าญี่ปุ่นยังคงมีความนิยมในสงครามหรือว่าลัทธิทหารนิยมค่ะ ก็ถ้าดูท่าทีจากไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เกาหลีเหนือหรือว่าจีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าท่าทีของญี่ปุ่นเองต่อ ในช่วงจังหวะนี้ที่มีการเฉลิมฉลองทางด้านประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นอีเวนต์ทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ย ก็จะยังคงเห็นว่าญี่ปุ่นมีท่าทีที่ ไม่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศอื่นๆแล้วก็พี่ก็มองว่าจริงๆที่ผ่านมา คุณ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคนคนปัจจุบันนะคะคุณคิชิดะเขาก็ไม่ได้ไปเยี่ยมศาลเจ้ายาสึคุนิด้วยตัวเองแต่ว่าการส่ง เครื่องเซ่นไหว้แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงไปเนี่ยก็ถือว่า เป็นการทำให้หลายๆประเทศไม่พอใจแล้วก็อาจจะยังคงเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนั้นต่อไปค่ะ
อันนี้ผม จะขอตั้งข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งด้วยนะครับว่า เมื่อพูดถึงศาลเจ้ายาสุคุนิลัทธิทหารนิยมของญี่ปุ่นต่างๆนานาเนี่ย มันอาจจะไปผูกโยงกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเก้าในเรื่องของบทบาท ของ กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่านะครับซึ่ง หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันไปหมดนะครับมันมีความเชื่อมโยงกันไปหมดก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อนะครับว่าเรื่องนี้จะส่งผลเกี่ยวพันกันยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ
หลังจากวันนี้ครับ สถานการณ์ตรงนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะที่อยากจะชวนติดตามก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีกับญี่ปุ่นความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซีย บทบาทของเกาหลีเหนือในเรื่อง รัสเซียยูเครน และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแถมนะฮะก็คือความสัมพันธ์เกาหลีใต้กับสหรัฐนะครับที่วันนี้เนี่ยในวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนี่ย สองประเทศเขาประกาศว่าจะมีการฝึกร่วมในรหัส อะไรนะฮะ
คุณฉี Freedom Shield ค่ะ
ซึ่งเป็นการฝึกร่วมครั้งใหญ่ปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีการฝึกระดับเตรียมความพร้อมหรืออุ่นเครื่อง ในด้านการจัดการวิกฤตเป็นระยะเวลา สี่ วันก่อนนะครับ ซึ่งการฝึกอันนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกสำคัญในรอบหลายปี และอาจเป็นการยั่วยุเกาหลีเหนือเพราะเป็นการฝึกเตรียมพร้อมสถานการณ์สงครามจริงๆนะครับ
ค่ะก็หลังจากฉลองวันชาติกันไปแล้วของทั้งสองเกาหลีนะคะแล้วก็มีการย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นชาติความภูมิใจในความเป็นชาติแล้วก็การที่แต่ละประเทศจะ มีการดำเนินนโยบายต่างประเทศยังไงเพื่อที่จะยังคงรักษาเอกลักษณ์ของชาติเอาไปเอาไว้ได้นะคะทีนี้ที่ผ่านที่ที่อยากจะชวนติดตามความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐรวมไปถึงการฝึกรบฝึกร่วมครั้งนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีการฝึกร่วมกันกี่ครั้งระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ ทางเกาหลีเหนือก็มักจะมีการตอบโต้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางเกาหลีเหนือก็ได้มีการแจ้งเตือนแล้วว่าถ้าสหรัฐกับเกาหลีใต้มีการฝึกซ้อมรบที่เกาหลีเหนือเห็นว่าเป็นการยั่วยุเกาหลีเหนือหรือว่าเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีเหนือทางเกาหลีเหนือเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้ค่ะแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปถึงกลางเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียดูเหมือนจะใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่ารัสเซียจะมาเพิ่มบทบาทใน ด้านการรักษาความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลีหรือเปล่าหรือว่าคาบสมุทรเกาหลีกำลังจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐกับรัสเซียหรือเปล่าโดยมีเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ เป็นตัวแทน อันนี้ก็ฝากเป็นประเด็นที่ฝากติดตามกันต่อไปค่ะแล้วก็หวังว่า วันชาติในวันนี้ของสองเกาหลีก็ทั้งสองฝ่ายจะเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่แล้วหลังจากนี้ก็มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้ ผมกับพี่ช็อกก็ คงต้องขอตัวลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่เช่นเคยนะครับก่อนที่จะลากัน เราสองคนก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังมา แสดงความเห็นแล้วก็ให้มุมมอง ของท่านผู้ฟังเกี่ยวกับ เรื่องราวที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้นะครับ เชื่ออย่างยิ่งว่ามุมมองท่านผู้ฟังจะเติมเต็มให้มุมมองของเรา เฉียบคมขึ้นในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตาม The Intelligence เสมอมา ขอบคุณและสวัสดีครับ